สวัสดีครับตอนนี้พิทัศน์โยเตส่วนปรึกษาตุงขายครับวันนี้เป็นช่วงเย็นของวันที่สิบแปดมีนาคมเป็นวันที่เก้าที่ป้าเจือสูญหายไปนะครับนะวันนี้พิทัศน์ไปเวียนมาตาลังนู้นแล้วแต่ว่ายังมีอีกพื้นเตหนึ่งเต เอฟ ซี ไล่คนแนะนำมาว่าให้พิทัศน์ไปช่วยก่อนห้าเลยนะนั่นก็คือเตบริเวณของสะพานเรือนยอดไม้เตเป็นเตตองเตียวและก็สะพานป่าปลูตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจแลบริเวณของสะพานเรือนยอดไม้นะเพราะว่ายังไม่มีใครเข้าไปสักเท่าใดที่ในบริเวณนั้นนะเพื่อว่าจะพบป้าเจืออยู่ด้านในอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะเลยครับนี่เลยนี่เลยก็ตั้มรมรื่นบายนี่เตต้นรุกนี่บริเวณของร้านตีตองเตียวนะจุดปักพอนย่อนใจเป็นป่าที่อยู่ไกลเมืองที่สุดแล้วตรงนี้ประมาณสิบโลกระตึงแล้วสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายอีหยังอ่ะกล้วยไม้ โอ้สวยงามแปลงสีฟันเดี๋ยวมันแปลงสีฟันจริงเลยนะ
อันนี้มันฉีกนะเหมือน
<laughs> นี่นะครับมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวศูนย์นิทรรศการได้สวยงามเลย
เด็กๆรู้จักมากันแล้วเดี๋ยวนี้บอกกันว่าเขาเป็นเด็กก้าวไกลเชื่อกัน
อ๋อ มันมันว่ามี เอฟ ซี แต่ว่าเป็นเด็กมามาบอกเราไปเปล่าว่าเจ้าของมาเคยมาก้าวไกลลูกเสือแต่นี้
เออมา
ถึงการเจ้าของเจอเจอได้แปลกๆกัน มา <laughs> ก้าวไกลลูกเสือไอ้เส้นทางศึกษาธรรมชาติสามกิโลเมตรแว่นมาช่วยกันหน้ากันนะ
ครับผม
นี่
มาวันแรกครับ
ไปยกน้องนะ
มามาเดินป่าเลยครับผม
น้องเบาน้องเบาแต่ว่าแต่งตัวนี้มันออกลาดเลยนะแว่นนะ
ครับผมมาแต่ลาดครับ
แต่ว่ามาด้วยใจใช่ไหม
มาโดยใจครับถึงมาไปไปเลย
วันนี้เราได้ไปรวมกันหน้ากันแล้วนะถ้าใครได้ไลฟ์สดนะครับนะเด็กไปกับปีแมวเด็กเดียวเข้าไปติดต้นไส้ ใส่ซ้ำก้าเด็กก็ไม่ก่อนนะนะแต่ว่าตอนนี้ยังว่าป่าป้าถึงกาเลือแต่สากแล้วตอนนี้ก็ไม่พบร่องรอยเรียกว่าห้ากันเตียนแล้วนี่พบแต่รอยปลาตุดงที่เข้ามาจังหวะมาทำพิธีอันนี้เป็นตลาดกว้างนี่เรื่องราวราวเรื่องราวแปลกๆลาวจังหวะก็มาทำพิธีมาซ้ำรูปมาจากปากเนื้อนู้นเป็นปลาตุดงอีก้าวไปหนังสมาธิหรือว่าปักกลดที่บริเวณต้นตะเคียนที่แต้วๆต้นไทรซ้ำก้าที่ว่าตกว่าป้าแล้วนะเสียงว่าหนังสมาธิก็จะแต่จะตั้งได้สักซ้ำสามคืนเสียงว่าได้คืนเดียว ก็ว่า ลบไปได้จังหวะเนี่ยมามั่ว จูดเลยครับ นี่นี่ช่วงเย็นๆนะร่มรื่นเย็นสบายเดี๋ยวจะไปกันแล้วที่เรือนยอดไม้นะไม่รู้เคยเคยเห็นหรือมั้งเรือนยอดไม้นอกคอยแล้วก็มีสะพานเชื่อมเดินนะถึงก็พอลงฝั่งนู้นจะเป็นสะพานที่ศึกษาบริเวณของป่าพลุใช่ไหมหน้าตาป่าดิบชื้น นี่ครับหน้าตาของป่าดิบชื้นเป็นปันนี้เออพัฒนานัดแล้วนะเหล็กนู่นเหล็กเรามาเหล็กเด็กๆเนาะไม่เป็นเส้นทางแบบตัวนอนปันนี้ดิ เนี่ยครับเกตตึงแล้วเกตตึงแล้วสะพานเรือนยอดไม้สะพานเรือนยอดไม้นี่จะเป็นห่อคอยขึ้นไปช่วงเลยโอ้นี่ก็ทำไม่แล้วนะช่วยแล้วนะเจอแล้วเจอแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วห่อแรก
โอ้ทำไมโอ้นี่
โอ้ช่วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินแลมุมสูงนะข้องชวนดู เช่นไกลนะพอขึ้นมาตึงนะ เป็นสะพานแควนตรงนี้ อุ้ยโยกโยก
โอ้ไก่กลัวถึงเราอมนะ เอาไก่ไก่กลัวไปรูปอย่างเดียวนะ
<laughs> อ่า อมเกรงเลยนะ โอ้มันโยกโยก
นี่ทำไมก่อนมันไม่ได้เก่งขนาดนี้ที่นี่ปรับปรุงมามากเลย
อ่า แต่เด็กดังต้อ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 งกันแล้วนะพอเดินนะ เนี่ยนี่จะไต่ขึ้นไปแล้วอีกชั้นหนึ่งแล้วสะพานจะโยสูงขึ้นว่าเดิม เออปกขึ้นมาด้านบนรู้สึกว่าจะเห็น ต้นเลยแต่ว่ามันก็เป็นป่าเราะนะเลยเห็นได้ไม่กระชัด นี่วันเย็นๆแสงสวยนัด โอ้ สวยกับสะพานเรือนยอดไม้สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย แต่นู้นมันมันเรียกสวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้ทุ่งค่ายแล้วนะว่านะ สวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้ทุ่งค่าย ว่างนี้ก็ตัดเลือแต่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายละ อ๋อนู้นสูงอีกชั้นหนึ่งเลยล่ะนะว่า
จำช่วงว่าเปิดนะ
นี่ ชั้นสูงว่าเปื่อนตรงนู้น
ดังรก
รังรอกกัน รังรอกรังรอก นั่นแหละยังตัวไหม เนี่ยครับพอขึ้นมาตึงจะ เห็นแบบเหมือนว่าเราโยเตรียมหยอดไม้เลยแล้ว เดี๋ยวไปชั้นสูงสุดแต่เดี๋ยว นี่รอยเขาปอนชี่ไม่เลยนะ แดงแจ๊ดว่าเดิมเลย โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้ตึงโยนยอดไม้เลยนะพี่บอลเนาะ นี่
ส้มส้มเจอไหม
มันสมชื่อสะพานเรือนยอดไม้ เห็นไหม นี่พอเล่ๆลงไปด้านหลังแล้วนี่โอ้ ลิบลิ่วเลย
เจียวเจียวนะ
<laughs> รู้สึกวิววิวเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยที่เพื่อปัจเจืออยู่แถวนี้ <laughs> เลยนี่ยอดไม้เลยนี่ตรงนี้สวยงามกับสะพานเรือนยอดไม้วันนี้ มาตามที่ เอฟ ซี แนะนำมานะ เอฟ ซี ว่าให้มาเล่ที่บริเวณสะพานเรือนยอดไม้แล้วก็ตอนเดียวลงไปที่บริเวณที่เป็นป่าพลุป่าพลุนี่มีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ป่าสวนรุกนะครับนะนอกนั้นเป็นป่าดิบชื้นหมดเลยถึงกับป่าพลุนี่จะอยู่บริเวณโซนนี้ครับถ้าว่าเอาจุดศูนย์กลางของสวนรุกเป็นทิศก็คืออยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสวนรุกนะที่เป็นป่าพลุจะมีสะพาน สะพานแบบเดินแก่ๆดินและเดินศึกษาธรรมชาติตรงนู้นนะ เดินปลางเล่ธรรมชาติปลางเลยก็ห้าปลาเจือไปกันนะพวกเรานะปลางมาเตียว วันนี้ก็ได้ไปช่วยก่อนห้าในบริเวณของฝั่งทิศตะวันออกนะตรงบริเวณแถวต้นไทรวันนี้เข้าไปกับทีมงานปีแมวแล้วก็ทีมงานอีกประมาณ สามสิบคนก็ยังไร้วี่แววครับตอนนี้
นี่เจ้าเปลมาครึ่งนี่เจ้านู้นเจ้าเนี่ยนะเออเราเรือเรือนี้ถึงนอนนะกลางคืนนะ
เออ
เจมจักคืนเหรอ
เออ
ขอค่อยได้ไหม
เราพาเตาเตาเตาแก๊สปองเล็กมาเอาไว้ ต้มกาแฟลวกมาม่านะ
ตอนแรกก็ว่าจะไปเดินบริเวณที่เป็นป่าพลูนะแต่ว่าอีกคำแล้วถ้าเราไปเดินป่าพลูนะต้องกำแน่นอนแล้วก็วันนี้ไม่ได้ป่าเกียงมากันก็เลย ต้อยตับก่อนนะครับนะเกี่ยมสะพาน เรือนยอดไม้ตรงนี้นะครับนะ วันนี้อัปเดตล่าสุดตอนนี้ตีหกครึ่งวันที่สิบแปดมีนาคม ยังไม่เจอตัว ป้าเจือนะครับนะเก้าวันแล้วแกสูญไปแล้ววันที่เก้านะครับยังไม่เจอตัวอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ ญาติญาติของผู้สูญหายนะโดยเฉพาะพี่แมวในการค้นหานะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะเลือกแค่เพียงญาติญาติและก็ชาวบ้านที่ช่วยกันหานะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตใต้คลิปหรือว่าไลฟ์สดให้แลกกันแล้วนะบรรยากาศการค้นหา